จะเป็นโชคชะตาหรือความตั้งใจ ที่ดึงฉันให้เธอเข้ามาใกล้ๆแต่ฉันคิดว่ามันถูกแล้วไง ถ้าเราได้ รักกัน ไม่อยากให้มีอะไรมาขั้นกลางคอยอยู่ข้างๆกันไป ที่ไหนที่เธอก็ควรมีฉัน ไม่ต้องไปมองไกลแค่หันมามองกันได้หรือเปล่า ถ้าหากจะมีอะไรมาขั้นตรงกลางระหว่างฉันและเธอ ก็ขอให้มีแค่คำว่ารัก ถ้าเธอนั้นจะมีฉันอยู่พอเรา คู่กัน
เวีย ออกมาคุยกันให้รู้เรื่องนะ
เกิดอะไรขึ้นมิก
เมื่อวานเนี่ย มีคนเห็นว่าเวียเนี่ย กลับบ้านกับผู้ชายคนอื่น หมายความว่าไงวะ ไอ้แว่นนี่ใช่ป่ะ
ก็เมื่อวานเราเมา พี่เขาแค่ไปส่งมาเฉยๆอ่ะ
แน่ใจเหรอ แค่ไปส่งอะ
แน่ใจดิ ก็เราไม่ได้เป็นอะไรกันน่ะ พี่ภู เราเป็นแค่พี่น้องกันใช่ไหมครับ
ครับ
ก็เห็นเห็นกันอยู่อะ ว่าไม่ใช่ ฮะหมายความว่าไงวะทำอย่างนี้ทำไมอะคุณเฮ้ยคุณเฮ้ยจับอะไรไปทำอย่างนี้หมายความว่าไงวะ
เวีย
บอส
ถึงกูจะเคยทำตัวเชี่ยๆใส่มึงตอนสมัยเรียน ก็ไม่ได้หมายความว่ามึงจะทำตัวเชี่ยๆใส่ใครก็ได้ กูคิดว่ามึงจะเป็นคนที่ดีกว่านี้แล้วเวีย มึงทำแบบนี้กับพี่ภูได้ไงวะ
บอสครับคือว่า
กูให้โอกาสมึงครั้งเดียวเท่านั้น ถ้าไม่อยากหางานใหม่ ไปขอโทษพี่ภูซะ
ครับ
เวีย ไปย้อนมันตบขนาดนั้นได้ไงอ่ะ
มึงหุบปากกูเลยนะ ไม่งั้นกูต่อยฟันร่วงแน่ แล้วมึงก็ไสหัวออกไปจากร้านกูได้แล้ว กระทิง ตามกูมา
Let me be your sweet day, sweet day จะทำให้คุณได้มีแต่ sweet day, sweet day.